ลูกน้องอยู่ดีๆ นี่ต้องมาบายเด็กน้อยอายุ 18
นั่น แต่มึงเฒ่าปานนี้ก็บ่มีลูกน้อง อย่ามาทำสันดานแบบนี้
แม่นเขาบ่มีบักบิ๊ก เขาก็พอมีอยู่มีกิน พวกเธอก็ต้องเบิ่งให้มันเป็นกลางด้วยนะ
กลางกี่โมง กลางกี่เมตร
ก็อาจสิบ่มีวงดนตรีโตเกียวมิวสิก มาเป็นหัวหน้าคน ได้มาเป็นเจ้าคนนายคน ซึ่งเขามีองค์กรอยู่แล้ว เขามีลูกน้อง ลูกน้องอยู่ดีๆ นี่ต้องมาบายเด็กน้อยอายุ 18 นะ ต้องมาอันบายบอสอายุ 18 นะ อยู่ดีๆ มีผู้ใดผู้เขามาสั่งงานสั่งนู่นสั่งนี่
โอ้ บอกเลยว่า <laughs> ไปอยู่เมืองนอกมาได้ยังไง ไปอยู่ความเจริญมาได้ยังไง เหมือนเธอเพิ่งออกมาจากป่า ทำไมไม่รู้กฎหมายบ้านเมืองเขาวะ ขนาดเขาออกข่าวเขายังโดนฟ้อง เพราะอย่างผมมีลูกน้องเยอะมาก ผมดูแลคนเยอะมาก ผมเป็นหุ้นส่วนกับต่างๆ มันกระทบต่องานผม มันกระทบต่อหนึ่งหุ้นส่วนเวลาเราทำธุรกิจ สองกระทบต่อความน่าเชื่อถือของบริษัทผม นี่มันบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ซึ่งหม่องนี่มันเสียหาย มันเสียหายจริงๆ
หากินในการสร้างงาน ในการสร้างครีเอเตอร์นะ สนับสนุนกันซึ่งกันและกัน ทุกคน ถ้าแพรวพราวบ่มีผู้ใหญ่บ้านนะ สมัยตะกี้อาจสิบ่มีไผรู้จักมากปานนี้ บิ๊กนี่ก็อาจสิบ่มีวงดนตรีโตเกียวมิวสิก เพราะว่าหยังคะ อาจสิเป็นอินฟลูไปขายตำบักหุ่งกับผู้ใดล่ะ หรือว่าสิเป็นอินฟลูสายนั้นสายนี้ เดินสายเฮ็ดงานนะ เธอต้องเข้าใจความเป็นจริงด้วยนะ ว่าถ้าบิ๊กบ่มาอยู่กับแพรวพราว เขาก็ไม่รู้จักสร้างวงตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาบ่รู้จักผู้ใด บ่มีคอนเนคติ้งนะ เด็กน้อยอายุ 18 ปี อยู่ดีๆ มาเป็นหัวหน้าคน มาเป็นเจ้าคนนายคนนะ ถ้าไม่เจอแพรวพราวก็ไม่ได้นักร้อง ก็ไม่รู้จักก้องวายุนะทุกคน พวกเธอก็ต้องเบิ่งให้มันเป็นกลางด้วยนะ
กลางกี่โมง กลางกี่เมตร กลางตอนไหน กลางเวลาไหนกูจะได้ไปดู กลางกี่เมตร กลางเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ จะได้ไปดูว่าวันไหนมันกลาง เหมือนอยากพูดเรื่องให้เขาพูด เหมือนอยากใส่แล้วเขาก็ใส่เข้าไป เหมือนอยากมีไข่กูตีไป คือยังไทบ้านเว้าพื้นคนนี่แม่ อารมณ์เหมือนไทบ้านคือมาเว้าพื้นกันแล้วแบบออกไลฟ์สดไหม ตอนนี้คือบ่ต้องการให้คนอยู่ฝั่งนั้นฝั่งนี้ หรือทะเลาะกันอย่างนั้นอย่างนี้ ผมไม่ต้องการนะครับ ผมไม่ต้องการให้คนทะเลาะกันว่าคุณต้องเข้าข้างคนต้อง ไม่ต้องเข้าข้างผม แต่อย่ามาทำสันดานแบบนี้
ว่ามีอยู่มีกินด้วยนะ ดูให้มันเป็นกลางหน่อยว่า จะไปว่าเขารวยย้อนบิ๊กมันก็บ่แม่น แม่นเขาบ่มีบักบิ๊กเขาก็พอมีอยู่มีกินนะ
เนี่ย ตบหน้ากูกลางสนามหลวงแล้วเนี่ย แล้วแบบใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยนะเนี่ย อันนี้คืองงมาก อันนี้คืองงมาก ถ้าคุณโดนใช้วิจารณ์คืนนะ คุณจะรับได้ไหม ถามก่อน วิจารณ์ออกชื่อออกเสียง และวิจารณ์ในทางที่ไม่จริง ใส่ร้ายป้ายสี เสื่อมเสียเกียรติยศ กี่พรบไล่มาสิ จบป.1 ก็ต้องรู้อะไรว่าอย่างนี้วะนั่งไลฟ์สดเว้าเรื่องการเมืองไปแล้วเว้าเรื่องความดีแล้วมันตันหมดแล้วแล้วนั่งขายของบ่ได้คนดูประมาณ40-50พอพูดเรื่องกูโหคนดูเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ก็มึงขายตึงมึงไม่ได้ไงใครจะไปอยากซื้อปลาแดกมึงพูดจาปากมาแบบเนี้ย จากที่คนจะไปซื้อปลาแดกเธอเพราะเธอมีแสงอันนี้นู่น กลายเป็นว่าปลาแดกเธอไม่มีใครซื้อจ้า กูต้มกินอยู่เฮี้ยนจ้า เนี่ยถ้าเราพูดอย่างเงี้ยก็ที่เครียดเฮาแต่พอบอกกูบอกแต่ว่าบอกกูเป็นอย่าง เห็นว่าฉันเป็นเด็กน้อยนี่ จะทำอะไรก็ได้ มันเป็นเด็กน้อยมันอะไรนี่ หยุด ฉันนั่งฟังทั้งคืนแล้วฉันก็คิดว่าเอ๊ะกูสิเบ้าดิบ่วะ แต่บ่บอกว่าแต่คนเข้าใจเขาผิด ชักชวนคนให้เข้าใจเราไปในทางที่ผิดและอยากถามเจ้าตัวว่าคุณมีปัญหาอะไรกับฉันส่วนตัวหรือเปล่า ไม่ได้เข้าข้างฉันไม่ได้รักฉันเกลียดฉันไปแล้วไม่เป็นไรแต่อย่ามาไลฟ์สดพูดแบบนี้มันกระทบบริษัทฉันองค์กร ฉันมีธุรกิจมากมายที่ต้องใส่ความน่าเชื่อถือไม่ใช่ว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนอยากด่าใครก็ด่าอยากไลฟ์สดพูดชื่อใครก็พูดโดยที่ไม่มีความจริงไม่มีมูลสารความจริงแม้แต่นิดเดียว ฉันมาเหยียบเมืองไทยฉันไปออกรายการทีวีฉันไปเล่นหนัง ตั้งแต่ฉันบ้านได้เมียได้ลูกฉันก็ไปเล่นหนัง ฉันก็มีรายได้ของฉัน ไปเล่นหนังออกรายการทีวีไปรายการนั่นนี่นู่น รายการร้องเพลงอันนี้ออกทีวีเวิร์กพอก็ไปมาตั้งแต่ยังไม่ได้มีแฟน ไปมาหมดแล้วสวิตเซอร์แลนด์ก็ไปหมดแล้วไปคอนเสิร์ตเดี่ยวก็ไปมาแล้ว คอนเสิร์ตเดี่ยวสวิตเซอร์แลนด์ก็ไปมาแล้ว ตั้งแต่ยังไม่มีภรรยาก็ไปมาหมดแล้วนะ อันนี้พูดก่อน นะครับ แล้วอยู่เมืองนอกผมก็ทำงานตลอดผมรับจ้างรีวิวผมรีวิวปลาร้าผมรีวิวสินค้าผมรีวิวครีมผมรีวิวนั่นนี่นู่นอาหารนั่นนี่นู่นเต็มไปหมด ฉันก่อเกิดรายได้ตั้งแต่อายุ15ผมมี FC มีแม่ฮักตั้งแต่อายุ15มีรายได้ตั้งแต่15นั่นหมายความว่า มีรายได้ตั้งแต่ก่อนมาอยู่ไทย4 ปีก่อนหน้านั้น ไปรับจ้างเนี่ยหน่อยไปเฮ็ดคลิปอินฟูอะไรนี่ นั่นแหละคือตัวผม ตั้งแต่ไม่ได้มาอยู่เมืองไทย มีอะไรหลายๆอย่างแล้ว แต่ว่าบังเอิญว่าสมัยนั้นบ้านในมีหูจักเข้ามา present proud to present ของตัวเอง ตะกี้ไม่ได้บอกกับเจ้าของว่าเจ้าของมีอะไรอย่างแต่ก่อนไม่ได้มานั่งเบา แต่ทุกวันนี้ ทุกคำพูดทุกบทบาทที่พูดออกไปมันเป็นเงินหมด ผมตื่นขึ้นมาผมตั้งกล้องผมก็ได้เงินแล้ว ถูกไหม ตื่นขึ้นมาค่ายเพลงผมมันก็รันงานเข้าผม สู้มือ ผมก็ต้อง present proud to present และความน่าเชื่อถือ บางคนอาจจะงงว่าทำไมชอบ ให้ดูความสำเร็จเพราะความสำเร็จนี้มันต่อยอดไปเป็นความน่าเชื่อถือต่อยอดธุรกิจ ถูกไหม การที่คุณจะทำธุรกิจคุณต้องมีความน่าเชื่อถือก่อน การที่คุณจะไปหุ้นส่วนคุณต้องมีความน่าเชื่อถือก่อน เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องมีภาพลักษณ์ มันจึงมี เวลาอะไรนี่มันจะโฆษณาออกมา แต่สมัยก่อนไม่ได้โฆษณาเพราะอะไรไม่ได้คิดตัวเองทำธุรกิจ